วอลเลย์บอลหญิงคัดเลือกโอลิมปิกเกม 2016 ที่ญี่ปุ่นถือเป็นเวทีแห่งความหวังครั้งสำคัญของนักตบลูกยางสาวไทย ที่หวังสร้างประวัติศาสตร์ไปโอลิมปิกเกมให้ได้สักครั้งในชีวิตนะคะ ดังนั้นผู้ที่จะติดทีมจึงต้องเป็น 14 นักตบที่ดีที่สุดของประเทศ และคราวนี้เกิดการพลิกโผค่ะ มีชื่อของยูยุพาสนิทกลางติดทัพรับใช้ชาติในนามชุดใหญ่เป็นครั้งแรก เจ้าตัวก็ยอมรับเหมือนกับฝันไม่คิดเลยว่าจะได้รับความไว้วางใจ เพราะตำแหน่งที่เล่นอยู่เป็นตัวรับอิสระ มี2คนเก่งอย่างวรรณาบัวแก้วกับปิยนุชแป้นน้อยเป็นกำลังหลักอยู่แล้ว แต่เมื่อโอกาสมาถึงจะมัวชื่นชมอยู่ก็ไม่ได้ค่ะ จึงทุ่มเทเต็มที่ทุกครั้งที่ลงสนาม
ไม่คิดเลยค่ะ เพราะตอนแรกก็โค้ชเขาก็บอกว่าให้เตรียมพร้อมไว้ เผื่อใครอาจจะมีการเปลี่ยนตัวอะไรหนูก็ไม่ทราบเรื่องจริงๆเลยค่ะ เพิ่งมารู้วันเดียวก่อนที่จะบินมาค่ะ ก็ตื่นเต้นเหมือนกันเก็บของค่ะอะไรไม่ทันเลยค่ะ แต่ก็ทำเต็มที่ค่ะ เพื่อคนไทย
หน้าที่ของยุพาในรายการนี้ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมคอยสลับสับเปลี่ยนกับทัดดาวนึกแจ้ง ลงไปเน้นบอลเสิร์ฟและเกมรับให้ทีมไทยครบเครื่องที่สุด ซึ่งเจ้าตัวก็ทำได้ดีนะคะ แม้ว่าจะไม่เคยสัมผัสเวทีระดับโลกของชุดใหญ่มาก่อนก็ตาม
ก็เป็นแผนการเตรียมทีมของเรานะครับ เราก็ฝึกซ้อมในหลายระบบนะสุดท้ายเราก็ได้ใช้ คุณยุพาเนี่ยลงมาเล่น ก็ทำให้เกมมันเปลี่ยนมันพลิกสถานการณ์ลงไปได้นะเพราะว่า จังหวะที่เราจะเอามาเปลี่ยนกับแนนเนี่ยก็เป็นจังหวะที่ดี แล้วก็มันจะส่งเสริมเกมรับแล้วก็การลุกกลับของเรานะครับ
สำหรับลิเบโรสาวเมืองย่าโมถูกเรียกติดทีมชาติครั้งแรกเมื่อ 2 ปีที่แล้วค่ะ ก่อนพาทีมชาติไทยจบอันดับ 5 เอเชียนคัพที่จีน และชิงแชมป์สโมสรเอเชีย นอกจากนั้นยังมีชิงแชมป์โลกที่อิตาลีรั้งอันดับ 18 ของตาราง ดังนั้นรายการนี้ถือเป็นอีกหนึ่งบันทึกประวัติศาสตร์สำคัญในชีวิตของเธอค่ะ ให้เธอนั้นได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ฝึกปรือฝีมือ และเป็นกำลังสำคัญรับใช้ชาติต่อไปในอนาคต นิวัฒน์ สุริยะถ่ายภาพ โสภิตทุยเวียง รายงานจากกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นค่ะ